ขี่แต่ว่าปู่มาเรียนตรงนี้
ตอนนี้เราอยู่กันที่
ปู่หนีโรงเรียนมาเลย หนีมาเที่ยว
วัดถ้ำทะลุ
ที่ที่เกียจเรียนนะ
ก็คือขอครูไปฉี่แต่ว่ามาตรงนี้
ราชบุรี
ลักหนีออกมาจากโรงเรียนเลย
อ้าวแล้วครูไม่เห็นเหรอ
ครูเห็นนะครับครูไม่รู้ว่าไปไหน
ไปฉี่
ลักลักหนีกลับบ้านเลย
หนีกลับบ้านได้ไง
บ้านก่อนตอนปู่เด็กๆอะ
มันเป็นบ้านเก่า
ก็เป็นภาพใหม่เราพอไหมว่า
ตรงนี้เลยที่เขาบอกว่าอะไร
ถอดรองเท้าป่ะ
ขอรองเท้า
รองเท้าถอดรองเท้าไปไม่ได้ไอ้ที่เกียจ
และตอนนี้โรงเรียนตรงนู้นยังยังมีอยู่ไหม
ไหน
โรงเรียนตรงนู้นที่ปู่เรียนอะยังอยู่
ยังอยู่โรงเรียนยังอยู่
เฮ้ยทำไม ว่าแล้วทำไมมันเป็นมีไฟอยู่ตรงนี้
อืม
แล้วเขารู้ตัวได้ไง
มีเซ็นเซอร์ไง
ให้โคมไฟนั่นแหละโยนไปเลย
อ๋อแค่หยอด แค่หยอดแบบไม่ต้องเข้าไปก็ได้มันก็ติดแล้ว
เออ <laughs> ชักออกมาเลยตัวชักออกมาเลย
ก็คือแค่เอาเหรียญไปหยอด
เออก็
แบบ ตรงนี้มีไหม
เนี่ยอ่าไป
เหมือนกับที่หนูหยอดที่วัดหนองหอย
ไม่ข้างล่างตรงนู้นอ่ะ มันมีทาง
ไงไม่รู้
คือ
แล้วพาลิงเนี้ย
มันนี้ไปหาลิงได้ไหม
ยังไม่เข็ดเหรอครับผม
ไปเร็วๆหน่อยเร็วหน่อย เฮ้ย มีลมด้วยอะเอาแรงมาก.